แอนก็เริ่มย่างเนี่ยค่ะจากตลาดวัดชัยมงคลเนาะวัดชัยมงคลกับหลายคนกับสิฮูจักนะคะถ้าเกิดว่าผู้ใดอยู่พัทยาเนาะเพราะว่าเป็น วัด ประจำเมืองพัทยาก็ว่าได้นะคะเป็นพระอารามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะมื้อนี้ก็ถือโอกาสมาย่างพี่ละค่ะ เลาะมาตั้งแต่โรงเรียนเมืองพัทยาเนี่ยละค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นคลิปบรรยากาศอันทางตลาด หน้าวัดชัยเนาะคุมนีนะคะตลาดทาง หน้าวัดชัยเพิ่นก็ได้มีการจัดนะคะโซนฟุตบงฟุตบาทนะคะดีขึ้นก็เก่าเด้ก็เป็นแบบว่า สะดวกสบายในการย่างนะคะดูสะอาดตา พี่น้องข้างในนี่ก็เป็นหมองขายของนะคะเป็นหมองขายของ มีของขาย ตะกี้นะคะกะสิมีแบบว่าของมาขายตามริมฟุตบาทเนาะมันก็เป็นแบบว่าเป็นตะยางนะพี่น้องมันก็เป็นแบบว่าสะอาดหูสะอาดตาแต่ว่าคุมื้อนี้เขาเจ้าก็อัน จัดระบบระเบียบใหม่ได้พี่น้องมันก็เลยเป็นเป็นแปลนนะคะเป็นสะอาดสะอาด แอนก็ถือว่าเป็นอีหยังที่ดีได้เพราะว่า เฮาเป็นคนมักย่างเนาะ เฮาก็อยากย่างแบบว่ามันสะดวกสบาย นะคะตามริมฟุตบาทสินะ ทางนี้ปิดนะคะทุกน้อง ตะกี้มึงนี่เป็นตลาดสดเด้รู้สึกว่าทางคุณน่ะยังสามารถแบบว่า ย่างซื้อของได้บ่ได้แบบบ่แน่ใจเพราะบ่ได้ บ่ค่อยได้มีโอกาสไปย่างเซินทางคุณ นี่นะคะ อันนี้หมากอินทผลัมโลหนึ่งกับบักแพงเลยค่ะ อืม ดู ผลหมอกผลไม้พี่น้องมีหลายอย่าง ผักเพิกอันนี้ปลาแดดเดียวนะคะ ปลาแดดเดียวจำถ้าจำว่าผิดแอนเคยสั่นซื้อ ให้ เอฟ ซี อยู่เด้นะคะแต่สมัยตะกี้ตะกี้พุ่นน่ะนะคะ เอฟ ซี เพิ่นนั่น ฝากให้ซื้อให้แล้วก็ส่งไปให้ พี่น้องเพิ่นนะคะพ่อแม่เพิ่น เมื่อนี้ออกมาก็สวยเติบไปเด้ครับพี่น้อง เพราะว่า พี่ชาเราตื่นสวยนะคะเรานอนดึกช่วงนี้พี่ชาแล้วก็พยายามหาเหตุงานนะคะหาคิด ไอเดียต่างๆมาเหตุงานเพื่อสิหาเงินนะคะพี่น้อง ก็เลยปล่อยให้เรานอนไปซะ อันนี้ซอยสิบห้านะคะพัทยาใต้ อีกบ่กี่มื้อนะคะ ก็สิได้พ้อเศรษฐีหน้าใหม่อีกแล้วเด้เพราะว่า สิเป็นมื้อโชคลาภโชคดีอันนี้ร้านข้าวแกงนะคะเป็นร้านข้าวแกงที่แบบว่า ขายมาโดนแล้วเด้ นะคะ ขายมาแบบบ่หัวแอนมานี่ก็เห็นโหลดนี่สินะอันนี้ซอยพัทยาใต้สิบสามนะคะหรือว่าซอยฮอลลีวูดพี่น้อง ข้างในก็จะมีแบบว่า ร้านขายของร้านทำเล็บนะ แล้วก็ร้านขายกล่องขายเกิบร้านขายเสื้อผ้าต่างๆนานา คิดว่าสิบ่ห่อนแห้งได้ยางไปยางมากอะ ห่อนเติบอยู่นะจ๊ะ อย่าลืมนะพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจแอนในเด้อผู้ใดตามมาจากช่องแอนนัวปากอะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์หรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ เข้ามาแล้วมาพอคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามขันมักนะคะเป็นกำลังใจแอนนะช่องนี้ก็เป็นช่องสบายๆพี่น้องนะคะ ส่วนมากก็ได้มีโอกาสอัปเดตนะคะ ตามสถานที่ต่างๆเนาะที่ประวานพ่อแม่พี่น้องอาจจะเคยแบบว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่นะคะคุมนี่ก็อยู่เมืองนอกคือบางคนก็เคยมาเฮ็ดงานได้ดิบได้ดีแล้วก็กลับไปอยู่บ้านอยู่ซองนะคะบ่ได้มีโอกาสได้มายางมาเบิงนะคะก็ สามารถนะคะกดติดตาม เบิงจากช่องแอนไปเรื่อยๆได้ เดี๋ยวเราก็สิลัดไปทางนี้ล่ะ ภาพก็สิสั้นเด้อค่ะเอาไปดู เพราะว่ามือก็คือเป็นสั้นๆบุ อันนี้ตึกคอมนะคะตึกคอมพัทยาพี่น้องคูมันนี่ล้างล้างได้ตึกคอมก็ได้ ข้างในตึกคอมนี่ก็คือแบบ โล่งนะคะพื้นที่ให้เช่าแบบว่าเยอะมากเนาะ เยอะแห้ง อันนี้มีร้านอาหารอีสานพี่น้อง สะอาดสะอาดดีดีได้ร้านเขาเจ้านะคะ แต่ราคาก็เป็นตา แต่แห้งอยู่เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดร้านสะอาดสะอาดนะนะสวยงาม นี่ค่ะ ตึกคอมพัทยาใต้ล่างนะคะสันแรกกับซิมี่ เอส เอ็น พี นะคะกับสตาร์บัค ยังอยู่คือเก่านะคะมองหันก็จะเป็นแมคโดนัลล์ ที่แรกว่าจะออกมาผู้เดียวนะคะแต่พี่ชาเรากับบ่ย่อมไปใช้แล้วก็อยาก ไปน้ำติดก้นน้ำอ่อนตอนอ่อนตอนพี่น้อง ก็เลยแบบ เหตุในการไปใช้มาใส่กะ ต้องใส่เวลานิดนึง เพราะว่าต้องถ่ากันจังซี่นะพี่ต้องแบบว่าแอนมาผู้เดียวจังซี่บ่แอนสามารถมาแบบย่ำใดก็ได้จังซี่นะแต่ว่าคันแบบ พี่ชาแล้วสิมาน้ำก็ต้องถ่าเล่าจังซี่นะคะ โอ้มื้อนี้เขาจะมีตัดผมฟรีเด้นี่นะคะมาจากโรงเรียน จุฑามาศนะคะเสริมสวยจุฑามาศ ก็เป็นการอันฝึกมือนะคะฝึกความชำนาญ ของนักเรียนจากทางโรงเรียนนะคะ เรียนเสริมสวยส่วนมาก เน้นหลักอีหลีก็คือ ภาคปฏิบัตินี่แหละค่ะพี่น้อง ทฤษฎีบ่ค่อยปานใดดอกมันนั่นบ่ค่อยได้ยาก ภาคปฏิบัติมาใส่ความชำนาญเนาะ คือจังงันสร้างตัดผมจบมาแรกๆอาจสิมีแวงสินะโดนไปโดนมาเขาเจ้าก็สิชินก็สิลึง มาค่ะเดี๋ยวสิพายางเบิ่ง พุ่นค่ะทางพุ่นก็สิเป็นตลาดขายของนะคะเป็นตลาดสด เดี๋ยวแอนสิพายางยางไปเบิ่งจักข้าวจักหน่อย อืม พิชาแล้วแวะซื้อน้ำส้มนะคะก็เลยแบบให้เราหัดจ่ายเอง อันนี้ผักออร์แกนิกพี่น้อง โอ้ไปจะแซ่บให้ พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะนะคะไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ ตอนนี้พิซซ่า เสียไปทางใดบุนะคะแนมบ่เห็นหรอกแล้วน่าจะย่างเข้าไปในตลาดพุ่นละคิดว่าพุ่นนะ เขียวๆอึมลืมอึมลืมอยู่พี่น้องไปนำเล่าก่อน แล้วก็สิยากกันอีก ฮ้อนนะคะ อ่อนแห้งๆ ไปย่างน้ำพิชากันค่ะ เชียร์แบบว่า กับหุนหวยเล่าไหมแบบ เล่าบ่ค่อยรู้เรื่องนะคะคือจังเด็กหน่อยแอนกับอยากสิปล่อยให้เล่าเสียเล่าหลงเลย มันศูนย์นะพี่น้องเท่ามันห่อน นี่ค่ะบรรยากาศทั้ง ตลาดแกนฮอเนาะจะเป็นตลาดขายเสื้อผ้านะคะส่วนหลายส่วนมาก มีรองเท้าแน่นะคะ ส่วนมากจะเป็นสินค้ามือสองเลยพี่น้อง ราคากับบ่แพงค่ะราคาย่อมเยา โอเคนะคะ นะเดี๋ยวขอเก็บ คลิปบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าได้จ้าพี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะจ้าสวัสดีค่ะ